เสิร์ฟไม่แรงวิภาวีรับได้ดีแล้วไหลมาให้นี้ติดล็อกกระเด็นออกไปครับ อาหารประดับพรตีเสร็จแล้วกองเชียร์ก็ใจหายไปนะ
ครับ ได้ลุ้นนิดนึง
โอ้ไปเข้าบล็อกเฉยฮะ
ครับ นี่ครับไหลหลังมาครับไหลยาวมาแล้วตีไปโดนอแมนด้าครับแต่ลูกนี้เนี่ยออกนะครับ match point อีกครั้งหนึ่งครับของทีมชาติไทย 27-26 ครับ
นุสลาเสิร์ฟ ยูเรน่ารับแล้วมาเรียเลราให้อามันด้าหยอดหลังบล็อกไทยรับขึ้นมาได้จิรภาให้กับวิภาวีขึ้นตีติดบล็อกกระเด็นออกไปครับเป็นทีมไทยครับเอาชนะไปได้ในที่สุดครับเซตที่ 4 ชนะไป 28-26 นะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเกมพลิกไปพลิกมาจริงๆครับเซตที่ 4 ครับสุดท้ายเป็นทีมไทยชนะไปนะครับ สรุปผลนะครับทีมชาติไทยเอาชนะโคลอมเบียไป 3-1 เซตนะครับ 25-19 20-25 25-23 แล้วก็เซตที่ 4 28-26 ครับ
ดูแต้มสุดท้ายครับโอ้โหนุสลาไปทำแพนเค้กแล้วบอล
ครับ
งัดบอลลอยขึ้นมาได้และที่สำคัญคือวิภาวีฮะตีลูกนี้แม่นจริงครับไปโดนแขนผู้เล่นของโคลอมเบียกระเด็นออกไปฮะ โอ้โหก็ สุดท้ายแล้วก็เป็นทีมไทยฮะที่เอาชนะไปได้ใน4นัดหลังสุดนะครับทั้งเจอกับโปแลนด์สโลวีเนียเกาหลีใต้แล้วก็โคลอมเบียในวันนี้ครับ
ครับ แล้วก็ชัยชนะของเราวันนี้นะครับก็จะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้บวกเพิ่มขึ้นอีก 3.39 คะแนน เนี่ยครับ
โอ้โห แต่ก็เชียร์เหนื่อยหัวใจเหมือนกันนะโดยเฉพาะคุณเชียร์ที่อุพร <laughs> วันนี้นานๆมาเลยต้องให้อยู่นานนิดนึงฮะ
ค่ะ โอ้โห คือจะบอกว่าการเชียร์โดยให้เสียงไม่เงียบเสียงเงียบไม่แทรกเนี่ยนะคะ ยากจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ โอ้โหใจจะขาด
มันอึดอัดใช่ไหม
ค่ะพี่ออน
มันอึดอัดใจมาก
ค่ะ
โอ้ย
แล้วเมื่อสักครู่นี้สถิติหลังเกมครับโอ้โหต้องบอกว่า สูสีเลยครับสถิติที่ออกมา ก็ปิดแมตช์ไปสวยครับทีมชาติไทยเอาชนะโคลอมเบียไปได้ในแมตช์สุดท้ายนะครับ